อุ๊ย ไปเจอกันยังไง แฟนคลับปล่อยภาพเด็ด เบลล่ากับพระเอกอินเตอร์ในทริปญี่ปุ่น เอฟ ซี ฮือฮาตาแตกหรือคู่นี้เตรียมมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า สำหรับเบลล่าราณีแคมเปนและไบร์ทวชิรวิชญ์ เหตุล่าสุดในอินสตาแกรมกลุ่มคนรักสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพและคลิปของเบลล่าและไบรท์รวมไปถึงภาพคุณแม่ของซุปตาร์ทั้งสอง ที่ตอนนี้ได้ไปออกทริปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ส่วนจะเป็นทริปเที่ยวธรรมดาหรือทริปตะลุยเที่ยวด้วยงานด้วย รอฟังคำเฉลยกันเร็วๆนี้ แต่ว่าน่ารักขนาดไหนรอชมกันเลยจ้า